ไปที่จังหวัดชลบุรีกันต่อนะคะ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรีค่ะ ท่านเป็นประธานนะคะในการเปิดกิจกรรม ปลูกป่าชายเลน พื้นที่ชายฝั่งทะเลจังหวัดชลบุรีค่ะ โดยบริเวณชายฝั่งทะเลหมู่ 2 ตำบลเสม็ด อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีค่ะ คุณภัครธรเทียนชัย ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี ท่านเป็นประธานในการเปิดกิจกรรม ปลูกป่าชายเลน พื้นที่ชายฝั่งทะเลจังหวัดชลบุรี พร้อมทั้งส่วนราชการหลายหน่วยงานนะคะ มาร่วมกันทำกิจกรรมค่ะ โดยมีคุณพุทธชงสฤษดีชัยกุลผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งที่ 2กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งเป็นผู้กล่าวรายงานถึงโครงการนี้นะคะว่ากิจกรรมปลูกป่าชายเลนนั้นจัดขึ้นเพื่อคืนความอุดมสมบูรณ์ของชายฝั่งและสร้างความตระหนักรู้ในการอนุรักษ์ป่าชายเลนโดยทรัพยากรป่าไม้นั้นนับเป็นทรัพยากรที่มีความสำคัญต่อมนุษย์โลกทั้งทางตรงและทางอ้อมเพื่อให้ได้ตระหนักถึงคุณค่าของทรัพยากรป่าไม้ที่ได้มีการกำหนดให้วันที่ 21 มีนาคมของทุกปีนั้นเป็นวันป่าไม้โลก โดยท่านผู้ว่าจังหวัดชลบุรีนะคะท่านก็เผยค่ะว่าทางจังหวัดชลบุรีนั้นจะมีการส่งเสริมปลูกฝังให้พี่น้องประชาชนได้มีความรักและรักษาคุณค่าของสิ่งแวดล้อมโดยให้มีกิจกรรมเกี่ยวกับการรักสิ่งแวดล้อมนะคะอย่างเช่นการรักษาความสะอาดเก็บขยะทิ้งให้ตรงถังที่แยกไม่ปล่อยน้ำเสียลงแม่น้ำลำคลองปลูกต้นไม้เพื่อให้ประชาชนนะคะได้มีจิตสำนึกรักษาสิ่งแวดล้อมให้อยู่กับเราไปนานๆนะคะนอกจากนี้ยังมีการเร่งผลักดันให้ผู้ที่บุกรุกพื้นที่ป่าชายเลนออกนอกพื้นที่ด้วยแล้วก็ตามจับกุมพวกที่ตัดต้นไม้ทำลายป่าด้วยนะคะซึ่งประโยชน์ของป่าชายเลนก็มีอยู่มากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวเป็นแหล่งอาหารเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำนะคะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมค่ะที่จังหวัดชลบุรีจัดขึ้นเพื่อที่เป็นการรักษาทรัพยากรทางป่าไม้ค่ะ